เทราดลงไปครับ อืม น้ำปลาร้าครับแท้เข้าปากแล้วฮะ อืม อืม <laughs> อร่อยเอามาแย่งกันเลยใครใครอยากกินรสไหน นี่ครับ อืม
พร้อมยัง
สวัสดีครับ วันนี้ อาจารย์รู้สึกเปรี้ยวปาก เห็น <coughs> ลูกตะลิงปิง แล้วมันน่า
อร่อย
น่าอร่อยนะครับ แล้วก็เราจะมากินตะลิงปิงกันวันนี้ เข็ดฟันแล้วนะฮะ <coughs> เราต้องเตรียมก่อน จริงๆแล้วตะลิงปิงเนี่ยตอนเอาลงมาจากต้นมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีอ่า ตรงนี้มันจะมีควันนะครับ เราต้องไปล้างก่อน แล้วตะลิงปิงเนี่ยมันจะมียางซึ่งเหนียวอยู่นะครับ ฉะนั้น หลังจากที่เราเอาลงมาจากต้นนะครับ มันยังสดๆอยู่ ตรงควันมันจะมียางที่มันอาจจะเหนียวหน่อยนึง เราต้องไปล้างนะครับ ล้าง สองสามน้ำนะครับ อันนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ พอล้างเสร็จแล้วเราก็ จัดการเลยครับ อันดับแรกนะฮะเราก็ตัดนะฮะตัดอย่างนี้นะฮะตัด ตัดหัวตัดท้ายนะฮะตัดหัวตัดท้าย แล้วก็ผ่านะครับ
อุ้ย
ผ่าในนี้มันจะมีเม็ดอยู่นะเนี่ยนี่ในเม็ดเนี่ยเม็ดเม็ดเม็ดจะมีเม็ด
กระเด็นเลย
เราเอาเราเราเอาเม็ดออกได้นะฮะเอาเม็ดเอาเอาเม็ดออก แต่อันนี้มันไม่แก่นะ อาจารย์จะไม่เอาออกกินเลยนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะมีประโยชน์นะครับ ประโยชน์พวก เราไม่ต้องไปกินอาหารเสริมนะครับ ทานทานพวกตะลิงปิง พวกมะม่วงพวกเนี้ยนะครับเห็นแล้วก็น้ำลายสอแล้ว
องุ่นด้วยหนูชอบองุ่น
เออลูกลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ มันจะ
เอาไป
เรา เราก็เอามาหั่นนะฮะหั่น หั่นออก แล้วก็ฝานไว้ กินแล้วจะไม่ขาดนิทานนะครับกินแล้วไม่ขาดนิทาน คือผ่าไว้อย่างเงี้ย นะผ่าผ่าแล้วก็ น้องปายไปเอาไปเอาจานมาไปลูกไป เอาจานมาเอาไป
พ่อหนูมีถ้วยไหมอ่ะ
อ่า เอาจานมาใส่ แล้วเดี๋ยวเรามาแข่งกันกินตะลิงปิง อันนี้ก็คือผ่า นี่ตะลิงปิงนี้ เด็ดไม่นานนะครับ เนี่ยได้รับการอนุเคราะห์จาก คุณครูพิธิวา คุณครูสุชินนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ บอกว่าเห็นอาจารย์ชอบกินมีในสวนเด็ดมาให้นะครับเอามาลูกมานี่มาเนี่ย มาเอามาใส่นี้มาเอาหนูเก็บใส่หนูเก็บใส่ หนูจะกินกับน้ำตาลก็ได้ เด็กๆเด็กๆก็กินได้นะครับ เด็กๆก็กินได้ แล้วก็การที่เด็ก มาทานด้วยอย่างเงี้ยนะครับ มาทานด้วยอย่างเงี้ยก็คือมันจะทำให้เขาเนี่ยได้รับวิตามินนะครับ
วิตามิน
แล้วไม่ต้องไปกินอาหารเสริม แล้วเนี่ยลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะโอ้โหวิตามินซีเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ
เปรี้ยวเกินอ่ะเลยเก่งฮะไม่ได้
รสรสของตะลิงปิงเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่
อันนี้อ่ะเอาไว้ทำไม
ให้รสเปรี้ยวนะครับให้รสเปรี้ยวแล้วก็
ไม่ไม่ได้เอามาใส่น้ำตาล เอาต้องไปเอา
รสเปรี้ยวจะกล่อมเสมหะโดยเฉพาะคนที่เจ็บคอ
อ่ะเดี๋ยว
ท่านไม่ต้องไปซื้อลูกอมเลยนี่คือลูกอมขนานเอกนะครับยาโบราณเนี่ยคนเจ็บคอเป็นไอ นะครับ ตะลิงปิงนี่จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับฉะนั้นหวัดกินอาจารย์ได้ไม่ลง
ตอนนี้
การกินกินอย่างเงี้ยเนี้ยละวันนี้เนี่ยฮะ กี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะแปดลูกนะครับแปดลูก วันนี้ แล้วนี่ครับน้ำจิ้มเรา <laughs> นี่น้ำจิ้ม
หนูก็ล้างไปแล้ว
อ่าอันนี้เราผสม
ใส่น้ำตาลกับเกลือ
ก็มี พริกนะครับ
น้ำตาล
แล้วก็มีเกลือและน้ำตาลแต่
น้ำตาลกับรสดี
มันไม่นัวนะครับอ่าไม่นัวอาจารย์ขอใส่ปลาร้าครับเขย่า เขย่าเขย่าเขย่า อือหือนี่ปลาร้าปลาร้าอันนี้ต้องเป็นปลาร้าต้มนะแล้วก็เป็นปลาร้า ที่เราปรุงรสเองนะครับ แล้วก็ เทลงไปนะครับนี่ แล้วก็ จัดการนะครับจัดการ คนเลยครับคนเลยครับ ออกมาจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ดู ดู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 น้องทิว <laughs> น้องทิวน้องทิว น้องทิวทำไมปิดน้องทิวทำไมปิดจมูกเลยลูก
บางทีเขาไม่ชอบปลาร้า <laughs> ลูกอีสาน
โอ้ย
แปลกคน
ลูกอีสานอะไรไม่ไม่ชอบปลาร้านี่น้องทิวลองกินดูเอาละหนูจะหนูจะลองชิมนะอันไหนเอาน้ำตาลใส่ปู่หน่อยเด้เนี่ยดูปู่ชิมดูก่อน
แกะไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมดูก่อน อืมรสได้ดีไหนไหนไหน หนูจะกินกับน้ำตาลใช่ไหม
แล้วก็รสดี
หนูจะกินกับน้ำตาลกับรสดีใช่ไหม
รส รสดีรวมกันกับน้ำตาล
อ่า กินนิดนึงนะอันนี้สูตรของหนู รสดีก่อนนะไปเอารสดีมาไป
อ่ะแล้วกะ
อันนี้ปู่ใส่น้ำตาลไปนิดนึงไม่เยอะ คนแก่ ไม่ชอบน้ำตาลนะ แต่ชอบความเปรี้ยวนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วครับน้ำจิ้ม นี่ มันคุกคิกๆอย่างนี้แหละอ้าวหนูเอามาอันนี้สูตรของเด็กอ้าวใส่รสดีหน่อยน้ำตาลกับรสดีอ้าว พอยัง พอยัง พอแล้วอ้าวนี่ นี่วางนี้ไม่ได้โฆษณาให้รสดีนะ
เฮ้ยค่ะ
อ่านะ คุก <laughs> อันนี้ของเด็ก โอ้ยอันนี้ของน้องทิว น่ากินเหรอลูกเนี่ยน้ำตาลเนี่ย
หนูชอบเติมน้ำตาลกับรสดีจ้ะ
ชอบน้ำตาลกับรสดี เนี่ยต้องคลุกก่อนนะงั้นต้องคลุกก่อน ต้องคลุกให้มันเข้ากันนะ อ่ะไหนลองหนูลองชิมดูก่อน น้องทิวลองชิมดูก่อนดิ
เอาลองเลยหยิบตะลิงปิงมานี่เอา
เอายิบตะลิงปิงมาเลย
น้ำลายน้ำลาย
อือ
ลายแตก
อืม น้ำลายแตกแล้ว
น้ำลายแตกเลยอ้าวกิน
ยายกินยายกินแต่ลิงมีน้ำลายยายไหลเยอะ
ไหนไหน
เป็นไง
<laughs> เอ้ย นะน้องน้องปลายลองชิมดู นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ดูปู่นี่ต้องกินอย่างนี้ เรากินอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเราเอามานี้เงี้ยอืมเนี่ยเอานี้ราดลงไปครับ ราดลงไปแล้วก็เนี่ยเราเอาช้อนรองนะครับเนี่ยก็ใส่เลยครับ อืม อืมสุดยอด
เปรี้ยว
<laughs> ไม่เปรี้ยวเลยอร่อย เทราดลงไปครับ อืม น้ำปลาร้าครับแท้เข้าปากเลยฮะ อืม
ไหลไหล
อืม อร่อย อืม เฮ้ยเปรี้ยว <laughs> ท่านผู้ชม มันสุดยอดมากเลย
เปรี้ยวจริง
แล้วน้ำจิ้มอย่างนี้นะ เป็นสูตรที่เราทำเองไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้
ได้จะทำที่บ้าน
คอยดูเนี่ย อันนี้แป๊บเดียวเองหมดนะหมดเอามาแย่งกันเลย <laughs> ใครใครอยากกินรสไหน นี่ครับ อือหือ
อืม
อร่อยยายตะลิงปิงมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
ขยับมา
มาแซ่บหลายเนี่ยโอ้ยกับน้ำปลาร้าเนี่ย นัวละกะเดียอืม เห็นปลาร้าไหลอย่างนี้ไหลโจ๊กๆอย่างนี้โอ้โหปลาร้าไหลโจ๊กๆแบบนี้ น้ำลายแตกน้ำลายสอ อือหือ ท่านผู้ชมมันหยุดยอด ขออีกทีเอาให้ เป็นน้ำตกในแองการ่าเลยเนี่ยอือหือ ราดเข้าไปครับ อืม
เปิดมือเลย
อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห ใส่เลยครับอือหือ อืม เด็ดมาก
ไม่
น้ำพริกเนี่ย ไม่ธรรมดา น้ำปลาร้าเข้าถึง จะไปยากไปเย็นอะไรครับ เอาลงไปหมดเลย อืมหมดแล้วอ้าวน้องทีมอืมหลุดอ้าวนี่ อย่างนี้เลยครับอย่างเงี้ยเอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม
ไอ้
อืมใครจะใครจะกินเดี๋ยวพาให้อีกอ้าว
น้องทิวแต่
เอออย่างนี้เนี่ยวิตามินซีเพียบกินเลยครับนี่ครับเอามานี่มีพริกด้วยอือใส่ไปเลยครับ
เป็นไง
อืมสุดยอดเอาอีกครับใส่เข้าไปครับอืมอืมน้ำลายสอ <laughs> มันสุดยอดจริงๆไอ้ตะลิงปิงอย่างนี้นะเนี่ยวิตามินซีสุดยอดให้เรากินนะไม่มีทางว่าจะไอไม่มีทางว่าจะเจ็บคอตื่นเช้าขึ้นมานะกระดูกเส้นเอ็นตึงหมดฮะพอมันตึงพอเรากินไปเนี่ยมันยังตึงมันคลายเครียดฮะตื่นเช้ามาเราจะรู้สึกสบายตัวคนเราเนี่ยนะต้องกินพวกนี้ไว้โดยเฉพาะคนแก่หนึ่ง
ออกไป
กระดูกของเรามันจะขาดวิตามินซีนะครับคนแก่ไม่ชอบกินของเปรี้ยวกลัวจะท้องเสียแต่อย่าลืมว่ามันก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เรากินเข้าไปเป็นยาระบายมันเป็นยาระบายอ่อนๆแล้วทำให้สุขภาพของเราดีดูหน้าตาอาจารย์นะครับ <laughs> นี่อายุนะกำลังจะเกษียณแล้วแต่อาจารย์ชอบกินของพวกนี้กินแล้วรู้สึกว่าหนึ่งอาหารเรากินอาหารเนี่ยคนแก่อาหารย่อยยากเมื่อกินพวกพวกนี้เข้าไปหลายๆลูกเนี่ยเรากินเข้าไปเนี่ยกินเข้าไปนะกินเข้าไปเลยเราผ่าเรากินเข้าไปแล้วในนี้อุดมด้วยวิตามินซีทั้งนั้นเลยเราไม่ต้องไปซื้ออาหารเสริมแต่เราได้จากผลไม้ที่มีพื้นบ้านเรานี่แหละแล้วอาหารเปรี้ยวๆอย่างนี้มันกล่อมเสมหะสมมติว่าเราไปทำงานแล้วเราเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สองจุดเจ็ด สองจุดแปด อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเรากินอาหารพวกนี้เป็นเป็นพวกผลไม้ที่มันมีในท้องถิ่นอาหารรสเปรี้ยวๆมันจะกล่อมเสมหะเชื้อโรคที่เข้าไปอยู่ในลำคอของเราพอเจอความเปรี้ยวเห็นไหมพวกมะขามป้อมพวกสมอไทยอย่างเนี้ยนี่ก็คือผลไม้หนึ่งคือตะลิงปิงคือคนโบราณเนี่ยเขาสรรหานะตอนสมัยที่อาจารย์เป็นเด็กๆเนี่ยเอาตะลิงปิงมาวางเป็นตะกร้าตะกร้าพากันกินนะครับกินกับพวกนี้แหละชาวบ้านเขาเรียกบอกว่ามาเด้อกินแบบเป็ดเป็ดคำว่าเปรตเปรตก็คือกินไม่ไม่ต้องพิถีพิถันมีแบบไหนกินแบบนั้นแล้วก็กินแบบแบบชาวบ้านนะฮะเนี่ยกินไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรลดเข้าไปก็กวาดเลยอื ม สามชิ้น มันจะมีรสเปรี้ยว แล้วก็ มีรสเค็ม มีรสหวาน แล้วก็มีรสเผ็ดเวลากินเข้าไปแล้วโอ้โหมันจะซ่า อืม เห็นไหม ผู้ท่านผู้ชมนะน้ำลายสอเลย อยากมาอาจารย์น้ำลายกลั้วปากแล้วมันจะ กินเข้าไปนะมันหลายรสมีรสเปรี้ยว มีรสหวานมีรสเค็มเพราะพอมันไปกลั้วกันเนี่ยเราเอาลิ้นกวาดแบบ อืม กวาดตรงนั้นตรงนี้นะ น้ำปลาร้าเนี่ยใส่เข้าไปแล้วซดเลยฮะ อืมมันใช่เลยครับ <laughs> เนี่ย วันนี้นะครับ การกินตะลิงปิง
สุดยอด
เพื่อเสริมวิตามินซีให้กับเรา สุขภาพ อยากดี สุขภาพอยากแข็งแรง สุขภาพ
ดี
อยากให้หน้าใสห่างโรคห่างภัย หากินผลไม้ไทย ที่มีทุกฤดูกาล
ประโย ชน์
อาหารรสเปรี้ยว ทำให้กล่อมเสมหะ ทำให้เราไม่เป็นหวัด ทำให้เราไม่เป็น ไอ ห่างโรคห่างภัยห่างไกลจากโรค แล้ว ผลไม้นี้ ไม่ใช่หากินง่ายๆนะครับท่านไปเดินหาซื้อตามท้องตลาดทุกวันนี้ไม่มีอยากได้ปลูกเอง แล้วก็การที่เราปลูกแล้วเราเอามากิน วิตามินล้วนๆจึงชวน
อืม
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนใจผลไม้ไทยหันมากินผลไม้ไทยเพื่อใส่ใจสุขภาพ
ชวนแก
กินดีแล้วก็เป็นยาระบายท้องโดยเฉพาะคนที่สูงวัย เป็นผลดีต่อสุขภาพแน่นอนสำหรับวันนี้ การกินตะลิงปิงของอาจารย์เจริญมุสลิ <laughs> โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกก็ ต้องขอลาจากท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็กดไลค์ กดแชร์แล้วก็
กด subscribe
กดไลค์นะลูก
subscribe
subscribe นะครับว่า
กระดิ่งด้วย
เออกดกระดิ่งก็ยิ่งดีนะครับฉะนั้น เราก็ขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ